อ่ะก็ เจอกันยามเย็นๆพี่น้อง กับบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้องท้องทุ่งนา นี่บ้านนอกเราก็มีแค่นี้พี่น้องเอ้ย ก็เหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิมคลิปนี้นี่พามาดู พามาชมตัวอย่างของการ เฮ็ดนาตมทำนาตม อันนี้ ก็คือนาตม หว่านไปแล้วได้เกือบจะ30วันแล้วแหละพี่น้อง เกือบจะ30วันแล้วแหละ ข้าวก็เริ่มงอก ส่วนอันนี้นี่ เพิ่งจะทำเมื่อ 3-4-5 วัน ส่วนแปลงนี้ ก็จะเข้าเดือนแล้วแหละ จะเข้าเดือนแล้ว20วัน คือ นี่แหละพี่น้อง คือ นาตมในภาคอีสานเราเนี่ย ผมจะย้ำผมจะบอกอยู่เสมอว่า มันไม่ค่อยเหมาะพี่น้องมันไม่ค่อยเหมาะเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วย ระบบน้ำพี่น้องเนื่องด้วยระบบน้ำคือ นาตมนี่พี่น้องนาตมนี่ ส่วนมากนะพี่น้องนะส่วนมากหญ้าที่มันจะเกิด ในนาตมในภาคอีสานเฮานะ โดยส่วนมากเลยแล้วพี่น้อง90%เลย ส่วนมากจะเป็นหญ้าหนวดปลาดุกพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอันนี้กำลังขึ้น นี่ อันนี้คือหญ้าหนวดปลาดุกพี่น้องหญ้าหนวดปลาดุก มันเป็นหญ้าน้ำพี่น้อง หญ้าหนวดปลาดุกนี่มันเป็นหญ้าน้ำเพราะฉะนั้นนี่ ถึงเราจะขังน้ำ สักแค่ไหน มันก็บ่ตายพี่น้องมันไม่ค่อยตาย คืออย่างเช่นเหมือนนี่อีกอันนึงนี่หญ้าตัวนี้ นี่คือเอิ้นว่าหญ้าอิหยัง เอิ้นว่าหญ้าผักกระเดงบ่หญ้าอิหยังนี่ ไอ้ตัวเนี้ยเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน และอีกสำคัญอีกอันนึงก็คือ หญ้าหวายหญ้าหวายนี่ปกติอยู่แล้วหญ้าหวายนี่คือเรื่องปกติอยู่แล้ว สำคัญนี่มันมีหญ้าผักกระเดงกับไอ้ หญ้าหนวดปลาดุกนี่แหละที่มันเป็นหญ้าน้ำพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคอีสานบริเวณไหน ที่ไม่สามารถควบคุมน้ำได้หรือว่าไม่สามารถเอาน้ำเข้าได้คือจังบริเวณนี้เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย มันพอเอาน้ำเข้าแล้วนะพี่น้อง ตามหลักแล้วนี่คือ ข้าวนาหวานเนี่ย ถ้าต้นข้าวมันสูงเป็นคืบแล้วเนี่ย เห็นบ่ เขามันสูงเป็นคืบแล้วนี่พี่น้องคืบกว่าๆซะด้วยซ้ำเนี่ย คืบกว่าๆซะด้วยซ้ำ คือ มันต้องเอาน้ำเข้ามาหล่อแล้วนะพี่น้องเอาน้ำเข้ามาท่วมให้มันท่วมผิวดิน เพื่ออะไร เพื่อที่จะควบคุมพี่น้อง ควบคุมวัชพืช โดยเฉพาะหญ้าตัวนี้ ไอ้เนี่ย หญ้าซุมนี้ นี่เห็นไหม ต้นเล็กๆ นี่มันกำลังขึ้นนี่ เห็นบ่ อันนี้คือหญ้าหนวดปลาดุกนะนี่ คือถ้าเราไม่สามารถเอาน้ำมาหล่อได้เนี่ย ผมบอกเลยว่า นาตมในภาคอีสานเนี่ย เตรียมตัวให้ดีพี่น้อง คืออาจจะได้ผลผลิตน้อย เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยหญ้ามันจะขึ้นคลุมพี่น้อง แล้วมันเป็นหญ้าที่กำจัดยากมากๆ ฉีดยาก็บ่ตายเด้พี่น้องนี่ หญ้าเนี่ย ฉีดยาไม่ตายนะ จะบอกให้ หญ้าหนวดปลาดุก ผมบอกเลยว่าฉีดยาไม่ตาย ขังน้ำใส่ ถ้าไม่ท่วมจริงๆ ก็ไม่ตายพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกกับ FC เสมอว่า ใครที่ คือเขาเรียกว่าอะไร คือใครที่ทำนาเนี่ย ทำนาหว่านเนี่ย ถ้าหว่านแห้งได้เนี่ย ผมแนะนำให้หว่านแห้ง ผมจะไม่แนะนำให้หว่านตมเด็ดขาดเลย โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่สามารถควบคุมน้ำได้นะ เพราะว่าถ้าเราหว่านแห้งเนี่ย สมมุติว่าถ้าเฮาหว่านแห้งเนี่ย การหว่านแห้งนี่ หญ้าที่มันเกิดน่ะ ส่วนมากมันจะเป็นหญ้าบกพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นหญ้าบก เพราะฉะนั้นน่ะ หญ้าบกเนี่ย เวลาน้ำมา เวลาน้ำมาเนี่ย ส่วนมากมันจะตายพี่น้อง หญ้าบกน่ะ ที่มันเกิดในนาแห้งน่ะ แต่ตรงกันข้ามกับนาตมทีเนี้ย นาตมส่วนมากหญ้ามันจะเกิด ส่วนมากมันจะเป็นหญ้าน้ำพี่น้อง มันสิเป็นหญ้าน้ำ เป็นหญ้าที่ทนน้ำ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ หรือว่าไม่สามารถเอาน้ำเข้ามาหล่อเนี่ย ในช่วงนี้ได้เนี่ย บ่สามารถเอาน้ำเข้ามาได้ในช่วงนี้ คือผมบอกเลยว่าเนี่ย ให้เบิ่งตัวอย่างเนี่ย คือถ้าใครสามารถเอาน้ำเข้ามาหล่อได้แบบเนี้ย เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ได้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องดีพี่น้อง มันจะเป็น เขาเรียกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมวัชพืช โดยเฉพาะวัชพืชผิวดินเนี่ย เอาน้ำเข้ามาท่วมไว้เลย ค่อยๆ เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง จนกว่ามันจะท่วมยอดหญ้านั่นแหละ แต่ก็เฉลี่ยก็ประมาณสัก ก็ตามระดับพี่น้อง ตามระดับ คือแต่โดยส่วนมากก็ประมาณ 1 คืบอะเนาะ 1 คืบนี่ควบคุมหญ้าได้แล้ว ถ้านาเสมอนะ แต่ทีนี้พี่น้อง ภาคอีสานเฮาเห็นบ่ ทำนาตมแล้ว แบบนี้น่ะ มันอาจสิเบิ่งสวยงามพี่น้อง อาจจะดูสวย แต่ถ้าน้ำไม่มาภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ย ผมบอกเลยว่า หญ้าน้ำมันจะขึ้นเต็มพี่น้อง หญ้าน้ำมันสิขึ้นเต็ม จั่งใดจั่งใดมันก็ขึ้นพี่น้อง เพราะว่าเนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยระยะเวลาในการอยู่ในนานะมันอีกยาวนานพี่น้อง อันนี้เพิ่งจะมิถุนาเอง มิถุนา กรกฎา สิงหา นู่น อีกตั้ง 2-3 เดือนพุ้นกว่าน้ำสิมา เพราะฉะนั้นเนี่ย หญ้าพวกเนี้ย หญ้าพวกผิวดิน โดยเฉพาะหญ้าหนวดปลาดุกนี่ โดยเฉพาะหญ้าตัวนี้ เนี่ย มันสิขึ้นมานี่ มันเริ่มขึ้นแล้วนี่พี่น้องเบิ่ง เนี่ยเห็นไหม ไอ้เล็กๆ พวกเนี้ยมันเริ่มขึ้นแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ยหญ้าหนวดปลาดุกแล้วนี่ คือถ้าเอาน้ำเข้าได้นี่ ถ้าเราเอามาท่วมพวกนี้เลยเนี่ย มันจะช่วยควบคุมวัชพืชได้พี่น้อง แต่ทีเนี้ยเหมือนบริเวณแถวเนี้ย ถามว่ามันเหมาะไหม มันก็บ่ค่อยเหมาะดอกพี่น้อง มันไม่ค่อยเหมาะ แต่อันนี้ก็คือว่ามันความจำเป็นของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ความจำเป็นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ ผมก็ทำคลิปก็ไม่ได้บอกให้พี่น้อง FC เชื่อผมหรอก แต่ผมอยากให้พี่น้องได้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อเอาไปคิดแยกแยะวิเคราะห์ สำหรับบริเวณที่เราไม่สามารถควบคุมน้ำได้ ผมบอกผมย้ำเสมอว่าเฮ็ดนาพี่น้อง เฮ็ดนานี่ น้ำเป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะควบคุมวัชพืช น้ำเป็นตัวสำคัญในการที่จะบ่งบอกถึงผลผลิต เพราะฉะนั้นนะ การเฮ็ดนานะ น้ำนี่แหละพี่น้อง มันต้องมีน้ำนะ ตามไอ้ทฤษฎีใหม่เขาก็บอกว่าทำน้ำน้อย อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในหลักการปฏิบัติจริงๆนะพี่น้อง มันต้องใช้น้ำอยู่เด้ แนวใดแนวใดมันก็ต้องใช้น้ำในการควบคุมวัชพืช เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะไปใช้น้ำน้อย แล้วมาทำเกษตรแบบบ้านๆทั่วไปเนี่ย การจัดการบ้านๆทั่วไปเนี่ย แบบนี้มันไม่ตอบโจทย์เด้พี่น้อง การเฮ็ดเกษตรที่ใช้น้ำน้อยๆจริงๆเนี่ย มันต้องเป็นเกษตรที่แบบประณีต ทำแบบชื้นๆแฉะๆ อิหยังประมาณนั้นนะ ปลูกข้าวแบบใช้น้ำน้อยๆ ใช้ดินเนี่ยชุ่มๆแฉะๆ มันก็เจริญเติบโตได้ ตามหลักมันเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ในความเป็นจริงเนี่ย พี่น้องสิสามารถเฮ็ดได้บ่ ปลูกข้าวแค่ดินชื้นๆแฉะๆ พี่น้องขยันเสียหญ้าบ่ พี่น้องขยันถอนหญ้าไหม แต่ถามว่าข้าวมันขึ้นได้ไหม ดินชื้นๆแฉะๆ มันขึ้นได้พี่น้อง ดินชื้นๆแฉะๆ มันเหมาะที่จะเจริญเติบโตของข้าว แต่ในหลักความเป็นจริงเนี่ย หญ้ามันสิหลายพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วน้ำเนี่ย มันสำคัญพี่น้อง ทำนานี่น้ำเป็นหัวใจหลักในการควบคุมวัชพืช เพราะฉะนั้นพี่น้อง ให้พี่น้องไปพิจารณาดูพี่น้อง ย้ำอีกทีนึงนะพี่น้องนะ บริเวณไหนที่สามารถทำแห้งได้ หว่านข้าวแห้งได้เนี่ย ผมแนะนำเลยให้หว่านข้าวแห้งไปเลย ไม่ต้องไปรอทำนาตม เพราะว่าทำนาแห้งเนี่ย อย่างน้อยๆ เนี่ย หญ้าที่มันเกิดในนาหว่านข้าวแห้ง มันจะเป็นหญ้าบก พอน้ำมาเราขังน้ำ อย่างน้อยๆ อ่ะ ร้อยละ 90 ยังไงหญ้าบกมันก็ไม่ทนน้ำ มันก็ตายพี่น้อง แต่ถ้าเราไปทำนาตมแบบนี้ปั๊บเนี่ย ร้อยละ 90 หญ้าที่งอกขึ้นมา มันจะเป็นหญ้าน้ำพี่น้อง มันจะเป็นหญ้าน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย หญ้าน้ำมันก็ทนน้ำ มันกำจัดยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เอาไปพิจารณาลองดู หรือไม่ก็ถ้าไม่เชื่อผมก็เฮ็ดลองเบิ่งก็ได้พี่น้อง ทำลองดูก็ได้ สักปีหนึ่ง ปีนี้ทำแห้ง ปีหน้าทำตม หรือไม่ก็ปีนี้ทำตม ปีหน้าทำแห้ง ทำเปรียบเทียบดูพี่น้อง เฮ็ดเปรียบเทียบเบิ่ง แล้วพี่น้องสิฮู้เองพี่น้อง พี่น้องสิรู้เองว่ามันอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนมันตอบโจทย์เจ้าของ ถามว่าเฮ็ดนา มันทำได้หลากหลายรูปแบบ แต่ละเฮาเฮ็ดเนี่ย เราต้องทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันตอบโจทย์เรา ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดี มันบ่ขาดทุน มันถูกต้องที่สุดแล้วสำหรับเรา มันอาจจะผิดสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเรามันถูกต้อง โอเค แบบนั้น เฮาเฮ็ดแล้ว สุดท้ายแล้ว บทสรุปสุดท้ายแล้วน่ะคือ จะต้องได้กำไร จะต้องได้เป็นตัวเงินนี่กลับมาพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างเฮาเฮ็ดนาเนี่ย มันคือการหว่านเงินลงไปพี่น้อง มันคือการลงทุน ปีละหมื่นแบบเนี้ย เอา คุณลงทุนปีละหมื่น อย่างน้อยเนี่ย คุณก็ต้องขายข้าวได้ปีละหมื่น เพื่อให้เงินน่ะตัวนี้น่ะมันกลับมา ไม่ให้มันหายไปไหน แต่ถ้าคุณทำลงทุนไปปีละหมื่น ปีละหมื่นทุกปี ขายข้าวไม่ได้กำไรสักปีเลย ขาดทุน 10,000 10,000 10,000 ทุกปี 10 ปี 100,000 20 ปี 200,000 แบบเนี้ย เท่ากับว่า คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จบ่ พิจารณาจุดนี้พี่น้อง เฮ็ดนาอย่าให้ขาดทุนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวไหนก็ได้ อย่าให้ขาดทุนพี่น้อง ย้ำจุดนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง ส่ำนี่ล่ะ